ขอไหม
มาม่า มาม่าค่ะ
เป็นไงบ้างลูกเป็นไงจมูกบานเลย จมูกบานเลย
เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะหนูชื่อเฌอเบ็ทฟันนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้นะคะ แม่อูนะคะ พาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมาอยู่ที่เซเว่น แต่ว่าแม่อูจะให้เขาทำ challenge ในการกินขนมหวานที่เขาไม่เคยกินมาก่อนนะคะ คือขนมหวานฝอยทอง ทองหยิบแล้วก็ทองหยอดนะคะ ให้เขา
กินอัน
อะไร
กิน
เดียวได้ไหม
ทอนทอน
ฮะ
ทองทองหยอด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 
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
มาม่าหนูกินอันเดียวได้ไหม
หยอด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 เหรียญเหรอ
หยอดเหรียญคืออะไรลูก
ถอดหยอดเหรียญเหรอ
เดี๋ยวก่อนออมเล็ต
ทองหยอดอะหยอดเหรียญ
ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง หยอดเหรียญแล้วออมเล็ตเล่นมุกกับแม่อูปะเนี่ย
ทองทองทองหยอด
แม่อูคิดไม่ทันเลยนะออมเล็ต
ทองหยอดก็เอาทองมาหยอดใส่กระปุกเหรอ
ใจเย็นลูกตื่นตื่นลูกตื่น เดี๋ยวแม่อูจูนก่อน ตื่นครับ ตื่น ตื่นก่อนค่ะลูก
เออทองหยอดขนม
มันเป็นชื่อขนมไทย
อ๋อดี
ออมเล็ตยอมกินไหม
ยอมกิน
ยอมรับข้อเสนอไหม
ยอมรับ
เฌอเบ็ทกินไหม
ต้องซื้อขนมแล้วก็ซื้อข้าวแล้วก็ซื้อน้ำให้นะ
ยอมรับข้อเสนอไหมคะ
อันละหนึ่งอย่าง
ออมเล็ตอยากกินอะไร แม่อูซื้อให้หมดเลยวันนี้
อยาก
โอเคไหม
ซื้อทั้งร้านเลย
อ่ะเฌอเบ็ทอยากกินอะไรแม่อูซื้อให้แต่ต้องกินขนมที่พี่แม่อูซื้อมานะ
ให้ชนะเลย
โอเคไหม โอเคไหม ยอมรับข้อตกลงมาจับมือกันก่อน มา มือไหน เอามือขวา เอามือซ้ายมา ไม่เอา เอาเร็วๆมามือซ้ายมายอมรับข้อเสนอ
อ่าอ่าได้ได้ได้ อ่าเดี๋ยวเลย
อ่าเฌอเบ็ทรับข้อเสนอแม่อูแล้วนะ ห้ามร้องไห้นะ
เอาเลยรับแล้ว
ห้าม ห้ามร้องไห้นะ ไม่ตไม่ตลกค่ะ ไม่ตลกค่ะ
จะรับแล้วไงเดี๋ยวรับ
มา มาเร็ว
รับ
ไม่เอาออมเล็ตอย่าทำแบบนี้ นี่ออมเล็ตยอมรับข้อเสนอแม่อูแล้วนะ
รับ
ไปเราไปดูฝอยทองทองหยิบทองหยอดกัน ไปออมเล็ตไป พาแม่อูไปหน่อยได้ไหม
รับไม่ปล่อยเลย
เฌอเบ็ทรู้ไหมว่าทองหยิบทองหยอดฝอยทองคืออันไหน แหม ยังไม่ทำอะไรเลย นี่นะคะ
ทองหยิบ
อย่าอย่าอย่าออมเล็ตอย่า
อ่าแม่
ออมเล็ตมานี่มานี่ก่อน เนี่ย เป็นแบบนี้ตลอดเลย เดี๋ยวแม่อูยกเลิกข้อเสนอของแม่อูนะ นี่นะคะ ออมเล็ต อันเนี้ยฝอยทอง ทองหยิบ ทองหยอด
ไหนอันไหนอันนี้ฝอยทองทองหยิบทองหยอด
อันนี้น่าทองหยิบ อันนี้ก็ทองหยอดมั้ง
แล้วอันนี้อะไร
อันนี้อะไร แม่อูก็จำไม่ได้อ่ะ ชื่ออะไรไม่รู้นะ กินได้ไหม เคยกินไหมถามก่อน ถามมาก่อน ถามก่อน
ไม่เคยเคยกินเคยแบบจิบจิบฝอยทองหน่อย
ที่ไหน
ก็พ่อเอ็มเคยซื้อเคฟให้อ่ะแล้วก็นึกว่าเป็นช็อกโกแลตอ่ะก็เลยลองกัด
อร่อยไหม
ก็เลยกินฝอยทองลงไป
เหรอ อร่อยไหม รู้ไหมว่าฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดทำจากอะไร
ทำจากมะม่วง
ทองหยิบทองหยอดทำจากอะไร คิดว่าทำจากอะไรแอปเปิลเหรอ
แอปเปิ้ล
ทองหยิบทองหยอดทำจากแอปเปิลเหรอ
ทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากไข่
อืม
เนี่ยไข่
ไม่อยากกินไข่ดิบ
ไม่ใช่ไข่แบบนั้น ไข่ที่เขาตีออกมาแล้วแล้วก็ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วออมเล็ต
อ้าวทำไมถึงมันเรียกว่าขนมอ่ะมันเป็นไข่นะ
ขนมไทย อ่า แอบแกล้งน้องตลอดเลยออมเล็ตเนี่ย ไปเร็ว ไป เราไป เราไปกินขนมกันดีกว่านะคะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะคะ ที่ออมเล็ตใฝ่ฝันอยากกินมานานแล้ว แล้วก็เฌอเบ็ท
เฮ้ยไม่ใช่
ทำไม ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ไม่ได้อยากกิน
ไม่ใช่อะไร แต่วันนี้เราทำ challenge กันแล้วนะ ว่าเราอยากกินน่ะ เราตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะ
โอเคไม่กินแล้ว
เฮ้ย แบบนี้ได้เหรอ
กินแล้ว
อย่าเทแม่อูแบบนี้นะ
ไม่กินแล้วแกะไปแล้วไม่กินแล้ว
อุ้ย ถ้าพูดแบบนี้แม่อูเสียใจ ออมเล็ตพูดจริงมะเนี่ย
พูดจริง
ไม่ได้ มา อ้าปาก แม่อูจะป้อนแล้วนะ
เอ้ยผม นี่
ต่อคิว อ้าปาก
เรื่องอะไรอันนี้คือเรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่า ทองหยอดหรือเปล่า อ้าปากอ่ะ
นี่ทองหยอด
เออ ทองหยอด ทองหยิบแล้วอันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทำมือทำเลยทำทำมือ
อ่ะ <laughs> อ้าปากดิ อ้าปาก อ่ะ ออมเล็ตกินแล้วนะ ขอไหม
มามา
เอา
มามาแล้วค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นทีละคนลูกทีละคน
มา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 
อ้าปากเงยหน้าลูกเงยหน้า
มามาค่ะ
เป็นไงบ้างลูก เป็นไง จมูกบานเลย จมูกบานเลย <laughs>
ขอคายได้ไหม
ออมเล็ต ไม่ได้ ถ้าคายออมเล็ตก็อดกินสิ่งที่ออมเล็ตอยากได้นะ
มามา มามาค่ะขออันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอใจเย็นพี่ออมเล็ตกินให้หมดก่อน มัน มันเป็นยังไงลูก อย่าอ้วกออกมานะ อย่านะ อึบนะ อันนี้ออมเล็ตเขาทำเองนะ ข้อตกลงของเขาเองนะ ทุกคนไม่เกี่ยวกับแม่อูนะ อย่า
มามา
อย่าดราม่านะคะ
มามาค่ะหนูขอเช่นเช่นอันนี้ได้ไหม
ใจเย็นใจเย็นรอพี่ออมเล็ตก่อน
หนูขอเช่นเช่นหนูขอเช่นเช่น
อ่าชิ้นเล็กๆให้พี่ออมเล็ตดีกว่า สงสารพี่ออมเล็ต
เฮ้ยน้องไม่กินเลย
อันนี้ของออมเล็ตก่อนไง น้องทีหลัง เรากินให้ครบก่อนแล้วออมเล็ตก็ไปเลือกซื้อขนม
หนูไม่เอาไม่กินให้พี่ไปกินอันเดียว
เข้าใจไหม อะไรไม่ได้
ให้พี่ไปกินอันเดียว
เกี่ยวอะไรกับหนู
ให้พี่ไปกินอันเดียว
อย่ายุ่งไม่เอาค่ะ อย่ายุ่งค่ะ
ไม่พี่ไปเขาไม่กินให้พี่ไปกินอัน
พี่กิน
พี่กินเห็นไหม
เดียว
โธ่ อย่าล่นลูก อย่าล่นนะ อ่ะ เป็นไงลูก เป็นไง เป็นไง
ไม่น่าจะโทษตกลง
อ่ะ ลองกินเร็วๆ
ได้ชิ้นได้ชิ้น
เอาเล็ด
ทิ้งนะ
ไม่ได้ค่ะ
ได้
เอาเร็วๆค่ะ
แม่อู
ว่า
ไม่ไหวแล้ว
เอาไม่กินก็ได้นะ แม่อูไม่ได้ว่าอะไร
ซื้อน้ำไหมซื้อน้ำปะ
อ้าวหล่น หล่น
ให้อีกชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
อ้าวมา มินี่แล้วก็มินนี่ที่ออมเล็ตยังไม่กินแล้วก็อันนี้นะ
โอ้อันนี้อันนี้นึงได้ไหมดอกนึงเนี่ยดอก
ได้ได้ได้ ได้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 
ใบใบหนึ่งอ่ะใบ
เดี๋ยวแม่อุรวมให้แป๊บหนึ่งทองหยิบทองหยอดแล้วก็ฝอยทอง อ่ะออมเล็ตพร้อมยังนี่ออมเล็ตอยากกินเองใช่ไหม
ใช่
ให้พูดอีกครั้งครั้งที่สองเพราะว่าอะไรคะ
ใช่ เพราะว่าอันอยากกินขนม
หลายอย่างใช่ไหม
อยาก
ออมเล็ตก็เลยอยากกินอันนี้ ออมเล็ตเป็นคนเสนอให้แม่อูหรือว่ายังไงหรือว่าแม่อูเสนอ
แม่แม่อูเป็นคนบอกว่าจะกินหรือไม่ถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเอาขนม
อืม เออ แค่นั้นเองใช่ไหม
แต่ออมเล็ตก็บอกว่าออมเล็ตอยากได้ขนมออมเล็ตก็เลยกิน
โอเค โอเค เก่งมากลูก
อ้า
พร้อมยัง
ไม่อยากกิน
ไม่แม่อูเสนอให้ออมเล็ตอย่างนี้นะออมเล็ตเคี้ยวอันนี้แล้วก็กลืนแล้วออมเล็ตก็กินขนมอันต่อไป กินขนมที่ออมเล็ตถือเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยตามไปไม่ใช่กินไม่ได้กินพร้อมกัน
ถ้ากินรวมกันอะ
กินรวมกันมันก็แบบยังไงอะ
รสชาติแปลกๆ
เออออมเล็ตกินอันนี้ก่อนกลืนเคี้ยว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 แล้วกลืนแล้วก็กินขนมตามไป
แต่ถ้าเราอ้วกอ้วกแตกใส่ได้เลย
อ้าวอ้วกแตกออมเล็ตโดน โดนงดขนมหนึ่งอาทิตย์
มามามาตรงนี้ก่อนนะ
ไม่ได้นะออมเล็ตต้องพยายามอย่าให้อ้วกนะ
ไม่มาตรงขยะก่อนนะมันตรงขยะก่อนเดี๋ยวอ้วกใส่
เออ เอออ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเขาอยากเขาอยากกินเองนะเฌอเบ็ทไม่เอาแบบนี้ค่ะเก็บเดี๋ยวนี้ค่ะ อ่ะอ้าปาก
ขอตั้งสติก่อน
ตั้งสติก่อนอ่ะเร็วๆหนึ่งสองสามพร้อมยัง พร้อมยังเป็นขนมที่เขาไม่เคยกินเลยนะเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
ซื้อน้ำเปล่าได้ไหมอะน้ำเปล่า ซื้อให้ตอนนี้
ไม่ได
ต้อนนี้ก็ไม่เอา
ลูกอย่ามีข้อแม้ งั้นก็ไม่ต้องเอาแม่อู้กลับบ้านละ
โอ้ย
อ่ะภารกิจของออมเล็ตนะคะ เป็นไง
เค็ม
เค็มอะไรอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่ได้บอกว่าอร่อยนะ
อ้าปากหนึ่งสองสาม โอ
หืม้
ยออมเล็ตเป็น
โอ้
อะไร
เฮ้ย วิมันมันอันเนี้ย
มันอะไร
มันไม่อร่อยเลย
อ่ะเร็วเร็วลูกเร็วเร็ว อ่ะเร็วหนึ่งสองสาม
ทอมไม่เอาอ่ะแม่อู
ไม่เอาก็ไม่เป็นไรยกเลิกได้
ทีละชิ้นได้ไหม
โอ้ยมันง่ายสุดแล้วลูก เนี่ยแม่อู้อุตส่าห์แบบเนี้ย
เอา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 ออกเส้นหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
เอาออกเส้นหนึ่งได้
ไม่ได้ลูกอย่ามาเป็นแบบนี้ไม่เอา
อ่ะเส้นเดียวเอาเลยจะกินเลย
ไม่ไม่ลูกต้อง
ถ้าเอาออกปุ๊บ
ไม่เอาลูกอย่างงอแงเลยไม่เอานะขอร้องเถอะ อ่ะแม่อูรอเน็ตมาประมาณสิบนาทีแล้วนะรอตรงเนี้ย
หืม
อ่ะหนึ่ง สองสาม กลืนกลืนกั้นหายใจ กลืนกลืน เอาเร็วอย่าอย่ากลืนกลืน กลืน กลืนหมดยังหมดยัง หมดยัง เป็นไงลูก เป็นไง บริกูดไหม ตัวเองเก่งไหมคิดว่าตัวเองเก่งไหม ไม่เก่งเหรอครั้งหน้าจะกินอีกไหม <laughs> ไม่ครับ
ไม่อยากกินขนมเลยอ่ะ
ไม่อยากไม่อยากกินข้าวแล้วใช่ไหม
อิ่มแล้วอ่ะ
เอาดีๆอ่ะต่อไปนี้คือภารกิจของออมเล็ตนะไปซื้อข้าวไปซื้อน้ำไปซื้อขนมตามที่ออมเล็ตอยากได้โอเคไหมสามชิ้นข้าวหนึ่งขนมหนึ่งน้ำหนึ่งแล้วมาเจอกันที่นี่โอเคไหมคะไป
เหมือนแรกอ่ะ
เออเก่งมาก
วิมันแบบไม่อร่อยเลย
จริงเหรออ่ะเฌอเบ็ทต่อไป
เอาเหมือนพี่เบ็ดเบ็ดเบ็ดมันเนินมัน
เอาทีเดียวเลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแม่อูจะเตรียมให้น้องเฌอเบ็ทนะคะ
อ้วกนะเราอ้วกทีดิงนะอ้วกทีหนึ่งนะไม่ต้องป้อนอีก
ให้หนู
เออแม่อูว่าน้องเฌอเบ็ททำได้เก่งกว่าพี่ออมเล็ตชัวร์แป๊บหนึ่งอันนี้เป็นตาของเฌอเบ็ทนะ
หนูจะอ้วนไหม
ไม่รู้แต่พี่ออมเล็ตหยิบของแล้วนะ
หนูจะอ้วนไหม
<laughs> พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่
อ่ะพร้อมยังนี่ของน้องเฌอเบ็ท
หนูจะอ้วนไหม
พร้อมยังพร้อมยังลูก
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ลูกเสียสละได้นะเอายังไม่ทันกินออมเล็ตได้อะไรมั่งนี่ออมเล็ตมาแล้วนะต๊อกหนึ่งโอ้โหเต็มเต็มเลยนะคะโอ้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูน้ำก่อน
เอาน้ำหนูได้แล้วนี่อ่ะเฌอเบ็ทมาอ่ะพี่ออมเล็ตได้แล้วนะครบสามอย่าง
หนูจะอ้วนอ่ะ
เราให้เวลาห้านาทีนะไอ้ห้าวินะหนึ่งสองสามสี่ห้า
แหละ
อ่ะเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นะพี่ออมเล็ตกินคนเดียวนะน้องเฌอเบ็ทอย่านะอ่าออมเล็ตสรุปน้องไม่กินนะ
แล้วฟ้อนป๊าป๊าเนี่ย
ฟ้องใครนะ
ฟ้อนป๊าป๊า
ฟ้องทำไมอ่ะ
ฟ้องไปเลยมันก็เป็นกฎกติกา
ฟ้อน
เออมันเป็นกฎกติกาพี่ออมเล็ตยังรู้เลย
ฟ้อน ฟ้อนป๊า ฟ้อนป๊าป๊าเพราะว่ามาม่าไม่เชื่อหนู
เกี่ยวอะไรกัน
จะฟ้อนป๊าม้าจะฟ้อนป๊าป๊า
ฟ้องเลยฟ้องป๊าป๊าไปเลย
จะฟ้อนป๊าป๊าบอกว่าไม่ชอบนัดมาม่า
ไม่ต้องรักหมาม้าออมเล็ตน้องว่าหมาม้าแบบนี้ทำไง
ก็ออกไปสิไม่ต้องมาอยู่ครอบครัวเดียวกัน
อ่าพี่ออมเล็ตจัดการละอย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำขอโทษขอโทษขอโทษเอื้อบก่อนเอื้อบก่อนไม่เป็นไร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 
หนูไม่อยากกินข้าวด้วยอ่ะ
ก็นี่ไงกินมันเป็นกฎกติกาใช่ไหมออมเล็ต
จะเป็นจะตาย
ออมเล็ตกินแทนน้องไหม
จะเป็นจะตาย
จะเป็นจะตายเอาไหมกินแทนน้องไหม
อืม
ไม่เอาเนาะ
อืม
เอาไงดีอะเอาออมเล็ตเซเว่นอะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะออมเล็ต
อันนี้น้อยกว่าของพี่อีกนะ
น้อยกว่าใช่สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะไม่ได
เอาขนมสองอย่างได้ไหม ขออีกอย่างหนึ่ง้น่ะ
ไม่ได้